อัดเสียงอย่างนี้คือมันดังหรือไม่ดัง
ไม่ติดค่ะ
เหรอคะ
ไม่ตื่นนอนค่ะ แน่ๆเลย ตัวเขียวไหมล่ะ
ไม่เขียวอ๋อ ไม่ออน แม่ไม่ออนแสดงว่าหลับ ขำมอสแกงเขาเนาะ
ไปหาแกงแบบนั้นคนก็เข้าใจผิดหมด
น่ากลัวมาก
ไม่มีใครมาดูฉันเลยเหรอฉันไม่อินฟูนะ มาแล้วเพิ่งเชื่อมติดโอ้ย สวัสดีครับทุกคน Hi I'm from Thailand I'm from Korea สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ฉันจะมอบ ฉันจะประดับยศ ฉันจะประดับยศให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันจะประดับยศให้เขา พุ่มทอง9พุ่ม ให้กับ ยุ่งยิ่งนะครับผม เจ้าของบทเพลงก็มาดีวะ ฉันชอบนางอ่ะ ฉันว่านางชัดเจนดีนะ และสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบนางคือนางไม่ได้สนใจดราม่า นางก็บอกว่าที่นางโพสต์เมื่อเช้าแบบฉันชอบนางมากเลยนะฝากถึงยุ่งยิ่งด้วยนะ ฉันชอบคนแบบนี้แหละแบบเธอนี่แหละ ถ้าเลือกข้างถูก เอนเกจเราก็จะขึ้นชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะ แต่ก่อนที่จะเลือกข้างเขาก็ต้องมีความในใจหรือว่ามีเหตุผลในตัวของเขาอ่ะเนาะ ยุ่งยิ่งฉันชอบเธออ่ะ กิ๊กฉันฝากบอกไอ้ยุ่งยิ่งเลยนะว่าฉันชอบนาง ฉันชอบพวกเธอมากเลยพวกเธอคือแบบว่า คือไม่ใช่คนยิ้มยิ้มติ้มปิ๋มอ่ะคือแบบว่าอย่ามายุ่งกับกูนะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆสวัสดีครับเบฟ เยี่ย เบฟนะ บาชันมักนั่งเตะ พูดถึงใครนี่ ฉันอารมณ์เหมือนยุ่งยิ่งเลย ฉันไม่อยากยุ่งไม่อยากอะไรเลยนะแต่ว่า มันบ่ถือทาสแม่เธอ ขอบคุณดาวนะครับ100ดวงกับพี่อัศนีนะครับผม คือมันบ่ถือทาสอีหลีถ้ามันไม่ถูกทาสจริงๆ คือมันไม่เหมือนคนปกติอะพ่นน้ำลายไปวันๆอ่ะเธอ แล้วจะรู้สึกว่าแบบ บ่เป็นตาซิแตกแหม อันนี้ฉันไม่ได้บ้าให้ไผ่เด้อนี่ฉันพูดให้แม่นิกกี้ค่ะ ฉันพูดให้แม่นิกกี้ค่ะวันที่19มกราคมแม่นิกกี้จะแต่งงานแล้วนะแม่นิกกี้ฉันจะแต่งงานแล้วนะ19มกราแม่นิกกี้จะแต่งงานแล้วแม่นิกกี้ก็จะมีคนเลี้ยงดูเป็นตัวเป็นตนนะ วิหรอ พูดถึงแม่นิกกี้หรอ ถ้าใครมาว่าเธอนะกิ๊ก กูจะเป็นทัพนายเอง ฉันเป็นทัพนายเธอเองกิ๊กเอ้ย ฉันมาถือทาสฉันเป็นยังดอกฉันเป็นคนที่แบบว่า บ่เคยแบบสนใจใยดีผู้ใดเลยผู้หญิงก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าฉันไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอันนี้หมายถึงนิทานเนาะ แต่บอกผู้ชายหนึ่งเมีย กูไม่ถือทาสเขาจะสู โอ้โอ้โอ้ บ่ถือทาสแห้งอีหลี ฉันบอกว่าได้ดอกฉันรู้สึกแต่ว่าฉัน โอ้ยบัก บ้านน้ำลายอ่ะเป็นคนบ้านน้ำลายแหมพูดไปเรื่อย คุณแทนครูด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากเห็นเรือนหอ อารมณ์ขั้นแขวแมนพี่น้อง ข่อยก็ไม่ได้อยากยุ่งอยากหรอกแต่มันเป็นตะสั่งแหม ว่ามีอีหยังจากอย่างเบามาล่ามจามใจ ว่าสำเร็จสำหยังจากอย่างพี่น้อง มุกเจ้าคิดคือข่อยบ่เอาความจริงเลย พวกข่อยบ่ได้ยังดอกข่อยแค่แบบว่าถือทาสซื่อข่อยบ่ได้สร้างบ่ได้โกรธบ่ได้เครียดได้แค่ยังดอกแค่ข่อยรู้สึกมั่นใส่ว่าข่อยมันว่าถือทาส ก็คือจังอัน ก็มาดีวานั่นแหละก็มาดีวานั่นแหละก็สิเลื่อนไปก็สิคิดคือข่อยหลายๆโพสก็สิขึ้นหน้าฟรีก็สิอุ้ยขั้นแขวบักกันนี่ให้ ก็เลยจัดสร้างสินะ เบฟเขาว่าบีหาแสงพักค่ะ พักค่ะ ไอ้ยิ่งบอกว่าไงถ้าจะหาแสงฉันหากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ดีกว่าเหรอ เสียงอีหยังคาคนกดไล่ ทอหอยหมดนี่ ฉันเป็นอารมณ์อย่างนั้นเลยฉันเป็นอารมณ์ว่าถือถาดแห้ง ฉันเป็นอารมณ์แบบว่า ภาคนี่มึง สนอก ขั้นแขวเป็นสั่นพี่น้อง ถ้าใครมาว่ากิ๊กลุงนภานะอย่าให้ฉันเห็นนะกูโพสต์ด่าเต็มที่นะ เอาสิกูเลือกข้างจ้ะ วันที่19มกรานะจะเป็นวันที่แบบชีวิต พิกบูลอิหลี ที่จริงอะฉันโพสต์หรอเดฉันจะโพสต์หรอฉันก็ไม่อยากแบบว่าฉันอยากไม่ได้แสงจากฉันแหมฉันเดี๋ยวว่าฉันแสะมัน หรือมาหาแสงจากฉันนั่นสินะเพราะแสงฉันอะมันซ้ำแสงแดดแสงอาทิตย์แหม แต่อีบิวก็หากินน้ำฉันซุมือนี่อีบิวก็มาแคปรูปฉันไปโพสไปยังหากินน้ำฉันอีบิวจิตนา เพราะนั้นเราอัน ปากถึงว่าถ้าเจ้าของเป็นนักร้องอันหลายสิบล้านวิวเพลงเป็นร้อยล้านวิวฮอกกอดผู้ยอดลงยอดอีบิวนั่นมวนอยู่สองเพลงหากินน้ำฉันแคปตัวรูปบอลโนไปโพสทั้งผัวทั้งเมียอย่าปาก หากินน้ำฉันมานั่นแหละวะ เขาจะไปหาแสงเพลินเอ้ย แสงอะไรลูก ของแท้เขาว่าไปหาวายเพื่อนผู้นี้ดอก เสียงอีหยังข้าหนู ฉันไม่อยากไปบอกถึงนางดอกฉันอยากนั่งในแสงจากฉันพี่น้อง สิหาเงิน อันบอกถึงนิทานเนี่ยนี่บอกถึงไอ้นิกกี้แล้วสิเอาแสงจากฉันไปหาเงินแต่งงานบอกว่าจังใด เอาเหรียญไปหาเงินแต่งงานโอ้ยฉันบ่เอาเด้อฉันบ่ไปก้าวถึงเด้อ ฉันอยากคนมาหาแสงจากฉันเด้อ ฉันเป็นอินฟูแหม พักค่ะ ฉันขออวยยศให้กับยุ่งยิ่ง เป็นมหาเทวีเจ้า แห่งเมืองกัด ฉันอวยยศให้กับยุ่งยิ่งเป็นมหาเทวีเจ้า ปกครองคุ้ม อวยยศพุ่มทองก้าวพุ่มทอง แห่งคุ้ม กูมวน กูมวน ได้ใจกูคักก็มาดีว่าก็มาดีว่าแหม่โอ้ยเหม็นกีพะนะ โอ้ยกูอยากหัว ฉันจะอวยยศเก้าพุ่มทองเก้าพุ่มทองให้เธอนะยุ่งยิ่งนะปกครองคุ้มกัด อะไรอย่าว่าเบฟไม่ได้นะเบฟอ่ะความสามารถเบฟก็คือแบบพูดเอาใจคนแก่นะคนแก่มีอายุให้ลุ่มหลงกับคำพูดแล้วก็ ขอเงินนะเวลาอยากได้อะไรเบฟก็จะพูดเพราะพูดหวานขอเงินขอทองนะ เบฟเป็นบอสนะอย่าว่าเบฟนะเบฟเป็นบอสนะ เป็นบอสนี่ไม่ได้เพราะความสามารถนะ เบฟแบบเก่งทุกเรื่องเลยนะ โปรเจกต์100โปรเจกต์นะทำรายการ 2-3 EP นะแล้วก็ไม่ทำต่อเลยนะ อย่าว่าเบฟนะ อันนี้ เบฟโน้ตไม่ได้อ้วนนะแค่แบบ เบฟโน้ตไม่ได้ศัลยกรรมนะ กูอยากหัวกูอยากหัวกูจะไปออกรายการมีรายการเพลงรายการไหนมาเส้นกูไปออกว่ากูอยากใส่นามสกุลรายการนั่นวะ เสียงกูก็เป็นว่านั่งขิงสักแก้วไหมไม่ถึงบอสโนตนะเบฟโนตนะ ฉันจะลองเพลง เปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บ่ อย่ามาว่าเบฟนะ วันที่19นี่เบฟจะหาเงินแต่งงานนะเบฟ ไอ้นี่นะพูดถึงยายนิกกี้นะครับผมโอมาจังเลยอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนมีอายุขอบคุณดาวนะครับ ผมเป็นผู้เฒ่าผมกับมักเด็กหน่อยว่ามวนว่าเอาใจถึงรู้ว่าเขาหลอกเขาเอาใจเพื่อเขาอยากได้ของแต่ก็เต็มใจให้เขาหลอกนะ เพราะว่าผมไม่มีสมองไง พอข่อยว่ามีสมองข่อยว่าเด็กหน่อยว่าเอาใจข่อยเรื่องจริงฉันก็พันแก้วให้ดงให้ดื่มให้โน่นให้นี่เพราะ เขาพูดเอาใจฉันไง อย่าบอกว่าเบฟนะ น้องมาร์คพนมไพร มาร์คไม่เห็นมาเลยเมื่อคืนอ่ะรอตั้งนาน เบฟโนริสานนครมาว่าเบฟนะเบฟชอบเด็กนะเด็กพูดเอาใจนี่เบฟให้หมดเลยนะ ลดลงลดลาลงถอกรองเท้าเสื้อลิเวอร์พูลเบฟจัดให้หมดเลยนะเด็กเบฟแต่ละคนนี่เป็นแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูนะลงทงลงครับเป็นนักฟุตบอลนะเบฟน่ะ งานการไม่ยุ่งยุ่งแต่ออกกำลังกายนะเบฟน่ะ เบฟเกิด วันสุนทรภู่นะเบฟชอบแบบแต่ง กาบกรโครง นะ ไปบ้านแม่หน่องครับแม่หน่องโทรมา ที่ฉันมาไลฟ์วันนี้ฉันไม่ได้พาดพิงใครนะแค่ฉัน มาขยายความ รู้สึกของน้องยุ่งยิ่งเนาะเพราะว่าฉันอะอวยยศให้นางไปแล้วก้าวพุ่มทองฉันชอบจังเลยยุ่งยิ่งถ้าเลือกฝั่งให้ถูก เอนเกตก็จะดีพะนะ ป้ายุ่งยิ่งก็คือเลิศแต่เธอคือแบบอุ้ย เลิศเธอเลิศเธอบริยานบริวันกับทุ่งกับทั่ว งานเข่าลัวลัวโอ้ย ฉันชอบเธอยุ่งยิ่ง ก็มาดีวะก็มาดีวะโอ้ยฉันชอบเธอหลาย ฉันมอบพุ่มทองกาวพุ่มให้เธอปกครองคุ้ม กัด คุ้มนี่เป็นคุ้มของเธอเลย ฉันตั้งซื้อคุ้มให้เธอแล้ว ฉันชอบเธอยุ่งยิ่งฉันมักเธอแห้งฉันมักในความ fierce ของเธอ fierce แบบของแท้น่ะเข้าใจ feel ว่าของแท้ไหมฉันชอบ ฉันมาแบบนี้ล่ะ บ่ต้องอยู่ในถงในถามออกมาเลยจ้า เปิดหน้ามาสู่กันโลดจังสินะ อวยยศให้นางจริงๆ พี่คิมอวยยศให้นางจริงๆชอบมากเลยเบฟชอบมากเลยนะเบฟน่ะ หรือเขาแอบชอบเราหรือเปล่าวะเขาแซะเราแล้วเขาแอบชอบเราหรือเปล่าวะ สภาพ โอ้ย ก็จะมา ไปสิไปแอบชอบเธออยู่หันหนู ฉันว่ามากินเขียดอีโม เธอน่ะแอบชอบฉันหรือเปล่า แซะฉันน่ะ แซะฉันคืนนี้แอบชอบฉันหรือเปล่าเพราะฉันมีรถซุปเปอร์คาร์ หลายคันหรือเปล่าฉันของจริงหรือเปล่า เธออยากขึ้นลิฟต์หรือเปล่าไม่ใช่เธออยากขึ้นลิฟต์หรอ ฉันว่าเธอแอบชอบฉันว่ะเธออยากให้ฉันเอ็นดูเมตตาเธออย่างนี้หรอ อยากขึ้นลิฟต์หรอ เออว่ะ ใช่นางยิ่งเป็นคนบ้าวัตถุอยู่ถ้าใครให้นางได้นางงกจะชอบคนนั้นเลยนะ เพราะว่านางหาเองคงไม่ได้อ่ะ เออน่าคิดว่ะเฮ้ยเราไม่พูดถึงเขาดีกว่าเผื่อเขาแบบมาตอแยกับเรามาแอบชอบเรา เพราะว่าเรามีรถหลายคันมีซูเปอร์คาร์ด้วยสิ ไม่เอาโน้ตไม่เอาอย่าไปพูดถึงเขาเดี๋ยวเขามาชอบเธอแล้ว ทำของใส่เธออีกว้ายน่ากลัวจังเลยเธอ น่ากลัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องไปหาหลวงพ่อแล้วแหละหาของมากันของก่อน โอเคทุกคนมาบอกแค่นี้แหละเราจะไม่พูดถึงเขานะเผื่อเขาแอบชอบฉันเนาะว่าฉันมีรถซุปเปอร์คาร์หลายคันเนาะ อันนี้ฉันพูดถึงผัวใหม่แม่นิกกี้นะคะ แม่นิกกี้มีผัวเป็นเด็กโฮสนะคะอุ๊ย แม่ขอโทษนะครับ แม่นิกกี้เป็นมีผัวเป็นเด็กโฮสนะครับ ซึ่งผัวแม่นิกกี้น่ะไม่ทำการทำงานนะครับพ่นน้ำลายไปวันนะครับเป็นเด็กโฮสนะยายนิกกี้มีผัวเป็นเด็กโฮสนะจ๊ะอยู่ฟินขับจ้ะฉันบอกแค่นี้เลยจ้ะ โอนให้วันละ40ดื่มจ้ะ อุ๊ยพูดได้ไหมนี่ พูดถึงแม่ฉันได้ไหมนี่แม่นิกกี้นี่ พูดไม่ได้หรอก โอเคไปก่อนนะทุกคนกลัวมากเลยกลัวเขาแอบชอบฉัน ฉันกลัวฉันถือของเขา ฉันต้องไปหาหลวงพ่อหาของมาป้องกันของก่อนเพราะฉันมีรถหลายคันฉันรวย ฉันรวย ใช่แน่ๆเลยอุ้ยลืมคิดตรงจุดนี้ไปเลยอ่ะอุ้ย ยุ่งยิ่งฉันอวยยศให้เธอแล้วนะ เธอปกครองคุ้มกัด นะโอเคนะบ๊ายบาย